สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel มาพบมาพ้อกันอีกครั้งนึงนะครับ มื้อนี้ก็ อาการ บ่ค่อยดีครับติดโควิดก็เลยมาเล่าประสบการณ์ ในการติดโควิดการกักตัว และการรักษาตัวครับ สรุปแล้วฉีดวัคซีนนะครับ3เข็ม ก็ยัง ติดคือเก่าครับ คือเปิดโรงเรียนนะครับ2มื้อนะครับเปิด2มื้อวันที่16 17นะครับพฤษภาคม และก็มีเด็กน้อยครับติดอยู่แล้วครับ2คน ผมก็ นั่นแหละครับติดจากเด็กน้อยครับก็บ่ว่ากันครับ ไปตรวจแล้วก็เจอ2ขีดนะครับ ทั้งหมอก็ให้ยามากินนะครับ ก็มารักษาตัวอยู่นี่ครับ บ้านสวนเถียงนา อันนี้คือสภาพนะครับบ่อนกักตัวครับ ด้านหลังก็เป็นคอกงัวครับ อยู่ชั้นบนครับ ส่วนเมียก็อยู่ชั้นล่างครับแบ่ง <coughs> อันนี้คือชั้นบนครับที่กักตัวครับ <coughs> สภาพอาการการป่วยโควิดนะครับก็เจ็บคอครับเจ็บคอ ปวดหัวนะครับเป็นไข้นะครับเป็นไข้ และก็ คันเนื้อคันตัวครับหรือว่าเจ็บคิงนะครับ ปวดตามเนื้อตามร่างกายครับ แล้วก็ไอนะครับส่วนมากไอครับไอเจ็บคอนะครับ ความรู้สึก รับรสกับบ่ค่อยได้กินนะครับรับรสกับบ่ค่อย รู้จักว่ารสชาติเป็นอะไรครับ อาการก็หนักอยู่ครับ อันนี้คือที่นอนครับที่นอน มีสภาพอยู่ข้างในครับ กักตัวอยู่คนเดียวครับ <coughs> คือสิไอครับก่อน วันที่16 17เนี่ยติดกับเด็กน้อยกับ เด็กน้อยในห้องก็ติด2คนครับติด2คน แล้วผมก็ติดนะครับ ภายในโรงเรียนก็ป.5 ติดอยู่5คนครับป.4 2แล้วก็ป.3 ติด1ครับ และอนุบาล1ก็ติดคือกันครับ ส่วนครูนั้น ติด2คนครับ อันนี้คือยาที่ <coughs> ทางโรงพยาบาลนำมาให้ครับ อันนี้เป็นยาแก้ไอครับ เป็นยาแก้ไอ อันนี้กินเมื่อมีไอแล้วก็มีเสมหะครับ เป็นยาแก้ไอมะขามป้อม อันนี้เป็นฟ้าทะลายโจรครับ ฟ้าทะลายโจรก็บรรจุ 45 แคปซูลครับ อันนี้กินทุกก่อนอาหารนะครับ ทุกเช้าเที่ยงเย็นครับ กินเทื่อละ 3 เม็ดครับ อันนี้เป็นพาราเซตามอลครับ เป็นยาลดไข้แก้ปวดครับ อันนี้เป็นคลอฟีนิรามินครับ เป็นยาพวกแก้ไอครับ เป็นยาแก้แพ้ลดน้ำมูกนะครับ อันนี้เฮ็ดให้ง่วงนอนครับ แล้วก็ยาเดกโตรเมทอร์เฟนครับ อันนี้คือยาที่คุณหมอเอามาให้ครับ ยาเม็ดน้อยๆสีเหลืองครับ อันนี้เป็นคู่มือครับ เป็นคู่มือ ข้อควรปฏิบัติในการกักตัวครับ การรักษาตัว ทางคุณหมอสิมอบคู่มือมาให้ครับ การวางตัว การปฏิบัติตัว การกินยาเฮ็ดแนวใดครับ อันนี้ก็จะมีคู่มือ คู่มากับยาครับ มื้อแรกสองมื้อนี่ครับ ปวดหัวแล้วก็นอนอย่างเดียวครับ แล้วก็สิมีสแกน QR code นำครับ คำตะกร้าให้โควิดครับ สแกนรายงานการตรวจชีพจร อุณหภูมิครับ เช้า ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ เป็นประสบการณ์ในการรักษาตัว ในการกักตัว ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับ สรุปแล้วคือฉีดวัคซีนสองสามเข็มก็ยังติดอยู่ครับ แนวใดเฮาก็ แนวใดได้ฉีดก็อุ่นใจครับ เพราะเวลาเป็นแล้วก็อาการของโรคสิบ่รุนแรงครับ ทางใต้ส่งข้าวส่งน้ำแล้วครับ <laughs> ส่งข้าวส่งน้ำ <laughs> การกินข้าวก็บ่ได้กินนำกันครับ แยกกันอยู่นะครับ ส่งข้าวส่งน้ำขึ้นมาแล้วครับ คือผมเนี่ยก็ต้องสวมหน้ากากอยู่ตลอดครับ <coughs> ส่งขึ้นมาแล้วครับ อาหาร แต่ว่าก็บ่ค่อยกิน ก็บ่ค่อยแซ่บครับ คือว่าล่ะเป็นไข้เนาะครับ นี่กะเพราไข่ดาวครับมื้อนี้ <coughs> ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะเสียงมันบ่ค่อยนั่นปานใดครับ ยังไออยู่ครับ กะเพราหมูไข่ดาวครับ แล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆ กินเสร็จเรียบร้อยครับ <laughs> ขนาดเป็นไข้ยังกินหลายครับ ก็คือก่อน อันนี้คือนอนครับ นอน กินข้าวกินยาแล้วก็นอนแล้วครับ กำหนดการกักตัวรักษาตัวนะครับ ก็กำหนด 10 มื้อครับ 10 มื้อแล้วก็จะไปตรวจโควิดอีกเทื่อนะครับ ไปตรวจว่าหายหรือยังครับ สำหรับ Somrak Channel มื้อนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ